สวัสดีค่ะ วันนี้มีงานนะคะ ลูกค้าสั่งไหมพรม เดี๋ยวถ่ายครีมก่อน ถ่ายคลิปก่อนจะได้ไปทำงานไม่งั้นบางที พอทำก็ไหลไหลไหลไป หรือถ้าไปเข้าห้องไลฟ์สดก็จะไหลไหลไหลไปเรื่อยเลย งานการก็ไม่เสร็จ <laughs> เป็นคนจังสัน <laughs> มันจะไหลไปเข้าห้องนี้ออกห้องนั้นไปเรื่อยเปื่อยเลย ก่อนหน้านี้2คลิปนะคะ ป้าปิ๋วป้าปิ๋วแต่ก่อนนี้แกชื่อช่องป้าปิ๋วนะคะ คราวนี้เปลี่ยนเป็นปิ้วปิ๋วปิ้วปิ้วปิ๋ว <laughs> สงสัยมีคนเรียกชื่อผิด <laughs> บางทีใส่ไม้ตีไม้จัตวาอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่ต้องผันเสียงอ่ะ แล้วคนจะชอบเรียกผิดมั้ง แกก็เลยตั้งชื่อช่องใหม่เป็นปิวปิวปิ้วปิ้วปิ๋ว บอกว่าชื่อแกชื่อปิ๋วนะ <laughs> แมนบอเข้าใจป้าเข้าใจถูกไหม <laughs> แกบอกว่าอยากได้ยินเสียงป้าแบบไม่เปิดเร่งอ่ะ ไม่เปิดเร่งเสียง ป้าก็จะพูดช้าๆแบบนี้แหละ ถ้าไม่เร่งเสียง <laughs> เร่งให้เร็วเพราะว่าสงสารเพื่อนๆไง เพื่อนๆต้องมานั่งฟังนานๆ <laughs> นี่จริงๆทาแค่นี้ก็พอแล้วนะเนี่ย ถ้าป้าคุยต่อป้าก็จะทาต่อนะ <laughs> วันที่30แล้วพอทาเยอะเกินไปมันวาว มันวาวเยอะเกินไปมันต่างจากคอเยอะเกินไปนะ เดี๋ยวคอค่อยไปทาแป้งฝุ่น ประหยัดประหยัด <laughs> ปูก็มาคอมเมนต์ข้างล่างอีกแล้ว ประหยัดเหลือเกินนะป้า เอาประหยัดตัวน้องเมื่อ2กระปุกแล้วเนี่ย จะขึ้นกระปุกที่3แล้ว ยอดขายว่าท่านมาอยู่ปู <laughs> เดี๋ยวยอดขายตามมา เดี๋ยวยอดขายตามมา ปูฟ้าวปูไปก้อนคือเก่าอะล่ะ <laughs> ป้าปูฟ้าว <laughs> ป้าไปเรื่อยๆ ป้าไปเรื่อยๆ <laughs> มาร์คอัพกันแดดฉ่ำวาวนะคะ กระปุกเดียว 99 ตัวแทนจำหน่าย 5 กระปุก 350 นะคะ ครีมกันแดดผสมรองพื้นแล้วก็ครีมบำรุงค่ะ มีเมือกหอยทากนะคะ แล้วก็มีอะโลเวล่าเวลาทาแล้วจะรู้สึกเย็นนะคะ มีวิตามิน E วิตามิน B นะคะ ช่วยบำรุงผิวค่ะ มีสารสกัดจากสมุนไพรนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะ มีน้ำมันปลานะคะ ช่วยให้ผิวหนังชุ่มชื้น แต่ว่าคุณสมบัติหลักของเขาก็คือเป็นครีมกันแดดนะคะ SPF 50 บวกบวกบวกนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ มีเครื่องหมายการค้านะคะ เนี่ย แต่ว่าถ้าเราอยากบำรุงขั้นตอนการบำรุงอ่ะ ก็จะมีเซรั่มนะคะ มีเซรั่มของ Mark Up Cosmetic นี่แหละ มีสบู่ แล้วก็มีแป้งพับ มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะคะ ลองเข้าไปดูได้ค่ะ ของน้องเบิร์ตเอาเซรั่มมาแล้วนะ เซรั่มสบู่นะคะ แล้วก็แป้งพับตัวต่อไปนะคะ <laughs> ติดต่อมาได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้วันที่ 30 แล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ